สวัสดีครับมาพบกับรายการคนบ้าบอลอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับแอดมินอ้นคนบ้าบอลเช่นเคยนะครับวันนี้มาอยู่ในช่วงสรุปตลาดนักเตะนะครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับเรามาดูกันว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรกันบ้างนะครับวันนี้วันที่1กันยายนแล้วนะครับตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ได้ปิดฉากลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสดๆร้อนๆซึ่งมีดีลที่น่าสนใจเกิดขึ้นไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษและลาลิกาสเปนนะครับกระนั้นอย่ารอช้าไปเจอกับบทสรุปดีลเด่นๆของ 5 ลีกใหญ่ในยุโรปกันได้เลยครับผมมาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันเลยนะครับลีดยูไนเต็ดนะครับคว้าแดเนียลเจมส์ครับปีกจรวดทีมชาติเวลมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสัญญา 5 ปีค่าตัว 25 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,125 ล้านบาทอาร์เซนอลครับคว้าทาเคฮิโร่โทมิยาสุนะครับกองหลังทีมชาติญี่ปุ่นมาจากโบโลญญาด้วยสัญญา 4 ปีกับค่าตัว 17 ล้านปอนด์นะครับเจ้าตัวนั้นก็ปฏิเสธบาร์ซ่าไปด้วยนะครับเชลซียืมซาอูล ยีเกรสนะครับกองกลางตัวดังจากแอตเลติโกมาดริดนะครับมาใช้งานหนึ่งฤดูกาลพ่วงออปชั่นซื้อขาด 40 ล้านยูโรนะครับท็อตแนมฮอสเปอร์คว้าเอเมซงโฮยานนะครับแบ็คขวาทีมชาติบราซิเลียนมาจากบาร์เซโลนาด้วยสัญญา 5 ปีกับค่าตัว 25.8 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับ พร้อมกันนั้นไก่เดือยทองได้ตกลงยกเลิกสัญญากับแซดโอลิเย่นะครับฟูลแบ็กทีมชาติไอวอรี่โคสต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยเป็นการแยกทางด้วยความเห็นชอบของทั้งสองฝ่ายเลยนะครับเอเวอร์ตันนะครับคว้าซาโลมอนลอนดอนนะครับหัวหอกร่างใหญ่ทีมชาติเวเนซุเอลามาจากต้าเหลียนโปรเฟชชั่นแนลแบบไร้ค่าตัวพร้อมเซ็นสัญญา 2 ปีบวกออปชั่นเพิ่มอีก 1 ปีนะครับคริสตัลพาเลซนะครับคว้าออสซอนเอดูอาร์นะครับกองหน้าชาวฝรั่งเศสมาจากเซลติกด้วยสัญญา 4 ปีค่าตัว 15 ล้านปอนด์นะครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับยืมเอเดโมล่าลุกแมนปีกชาวอังกฤษจากไอเบลเลปซิกนะครับมาใช้งานหนึ่งฤดูกาลเต็มนะครับเบิร์นสลีย์คว้าคอนเนอร์โรเบิร์ตนะครับแบ็คขวาทีมชาติเวลส์มาจากสวอนซีซิตี้ด้วยสัญญา 4 ปีกับค่าตัว 2.5 ล้านปอนด์นะครับไบรตันแอนด์โฮฟอาร์เบียนนะครับคว้ามาร์คคูคูเรยานะครับกองกลางชาวสเปนิชมาจากเกตาเฟ่ด้วยสัญญา 5 ปีกับค่าตัวถึง 15.4 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าไม่ย่อยเลยนะครับในพรีเมียร์ลีกมาต่อที่กันโชซีเรียอาประเทศอิตาลีกันเลยนะครับจูเวนตุสนะครับยืมมอยเซ่คีนนะครับหัวหอกดาวรุ่งทีมอิตาลีนะครับของเอเวอร์ตันมาใช้งาน 2 ฤดูกาลผู้ออปชั่นบังคับซื้อขาด 28 ล้านยูโร จูเวนตุสนะครับคว้าโมฮัมเหม็ดฮิสซันตาเรนกองกลางดาวรุ่งชาวดัชมาจาก PSV Eindhoven ด้วยสัญญา 4 ปีแบบไม่เปิดเผยค่าตัวนะครับ AC มิลานคว้ายาซีนอัตลี่กองกลางดาวรุ่งเลือดน้ำหอมมาจากบอกโดนะครับด้วยสัญญา 5 ปีค่าตัว 10 ล้านยูโรก่อนปล่อยตัวนักเตะให้ต้นสังกัดยืมใช้งาน 1 ฤดูกาลนะครับซามโดเรียยืมตัวฟรานเชสโกคาปูโตกองหน้าจอมแกร่งของซัสซูโรมาใช้งาน 1 ฤดูกาลผู้ออปชั่นซื้อขาด 3.5 ล้านปอนด์นะครับเจนัวคว้าฟิลิเป้ไกเซโดนะครับกองหน้าทีมชาติเอกวาดอร์มาจากลาซิโอด้วยสัญญา 3 ปีค่าตัว 2 ล้านยูโร เจนัวนะครับคว้าอับดุรายตูเร่นะครับกองกลางชาวฝรั่งเศสมาจากน็องส์ด้วยสัญญา 4 ปีค่าตัว 3.5 ล้านยูโรนะครับกายารียืมเกวิต้าบันเด้กองหน้าชาวเซเนกัลของ RS โมนาโกมาใช้งานหนึ่งฤดูกาลเต็มนะครับเวเนเซียยืมอีธานแอมพาดูกองหลังทีมชาติเวลของเชลซีมาใช้งานหนึ่งฤดูกาลนะครับนี่ก็เป็นข่าวล่าสุดสรุปวันสุดท้ายของการโชว์ซีเรียในตลาดนักเตะนะครับก็มีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนอย่างมากมายนะครับมาต่อกันที่ลีกใหญ่อีกลีกหนึ่งนะครับซึ่งเป็นลาลิก้าสเปนนั่นเองนะครับแอตเลติโกมาดริดยืมอองตวนกรีซมันกองหน้าดาวดังทีมชาติฝรั่งเศสบาร์เซโลนามาใช้หนึ่งฤดูกาลพ่วงออปชั่นซื้อขาด 40 ล้านยูโรนะครับขณะที่บาร์เซโลนาได้รุกเดยองกองหน้าชาวดัชของเซบีย่ามาแทนนะครับรอคอนเฟิร์มนะครับลาดาเมลฟางเก่ากองหน้าจอมเก๋าชาวโคลอมเบียเซ็นซบลาโยเบกาโนหลังยกเลิกสัญญากับต้นสังกัดกาลาตาสลายนะครับ เรอัลมาดริดคว้าเอดูอาโดนะครับกามาวินกานะครับกองกลางดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสมาจากแรนช์ด้วยสัญญา 6 ปีค่าตัว 30 ล้านยูโรนะครับเรอัลเบติสนะครับยืมเอ็กเตอร์เบเยรินนะครับแบ็คขวาชาวสเปนิชของอาร์เซนอลมาใช้งาน 1 ฤดูกาลนี่ก็ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเบเยรินนะครับก็ไม่ได้มีรายงานอะไรเพิ่มเติมนะครับของลาลิก้าสเปนมาต่อกันที่บุนเดสลีกาเยอรมนีเลยนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยืมมารินบอนกราชิตนะครับเซนเตอร์แบ็กชาวโครเอเชียนะครับของ VfL โวกบวกนะครับมาใช้งาน 1 ฤดูกาลผู้ออปชั่นซื้อขาด 12 ล้านยูโร RB ไลป์ซิกนะครับคว้าอิรัสโมริบานะครับกองกลางดาวรุ่งวัย 18 ปีมาจากบาร์เซโลนาด้วยสัญญา 5 ปีค่าตัว 16 ล้านยูโรนั่นเอง ฮอฟเฟนไฮม์นะครับยืมคริสริชาร์ดนะครับเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งชาวอเมริกันจากบาเยิร์นมิวนิกมาใช้งาน 1 ฤดูกาลนะครับ ซึ่งก็เคยมาใช้งาน 1 รอบแล้วนะครับก็ขอเป็นอีก 1 ฤดูกาลนะครับก็ไม่ได้มีรายงานอะไรเพิ่มเติมนะครับก็บุนเดสลีกาประมาณนี้นะครับมาถึงลีกสำคัญนะครับที่จะพูดถึงไปไม่ได้ลีกโอ้โหถือว่ามีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมากมายนะครับอย่างลีกเอิงนะครับประเทศฝรั่งเศส ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับยืมนูโน่เมนเดสครับแบ็กซ้ายดาวรุ่งทีมชาติโปรตุเกสของสปอร์ติ้งลิสบอนมาใช้งาน1ฤดูกาลพ่วงออปชั่นซื้อขาด 40 ล้านยูโรนะครับรอคอนเฟิร์มครับโอลิมปิกลียงเซนฟรีเยโรบัวเต็งนะครับอดีตปราการหลังบาเยิร์นมิวนิกด้วยสัญญา 2 ปีนะครับนี่ก็เป็นดีลที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับโอลิมปิกลียงนะครับ สิ่งที่น่าสนใจนะครับเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับยืมเปาโลซาเบียนะครับกองกลางทีมชาติสเปนของปารีสแซงต์แชร์แมงมาใช้1ฤดูกาลนะครับแล้วก็เบนฟิก้านะครับยืมวาเลนติโนลาซาโรนะครับกองกลางทีมชาติออสเตรียของอินเตอร์มิลานมาใช้งานนะครับแล้วก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดยืมโรบินโอเซนนะครับผู้รักษาประตูทีมชาติสวีเดนของ RS โรมามาใช้งานในฤดูกาลนะครับสวอนซียืมลิสวิลเลียมนะครับเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งลิเวอร์พูลมาใช้งาน1ฤดูกาลเช่นกันนะครับบอร์นมัธคว้าไรอันคิตตี้นะครับกองกลางจากสกอตแลนด์นะครับมาจากเซลติกด้วยสัญญา 3 ปีนะครับเซลติกยืมคาเมรอนคาร์เตอร์วิกเกอร์นะครับกองหลังชาวอเมริกันของท็อตแนมฮอสเปอร์มาใช้ 1 ฤดูกาลนะครับฮัมบูร์กเอสฟาลนะครับยืมทอมมี่ดอยนะครับกองกลางดาวรุ่งชาวอังกฤษของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาใช้ 1 ฤดูกาลนะครับ OS ลูเวนยืมลูน่าอเล็กลูนาซันนะครับผู้รักษาประตูสำรองอาร์เซนอลมาใช้งาน 1 ฤดูกาลพ่วงออปชั่นซื้อขาดเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็เป็น ความเคลื่อนไหวสุดท้ายนะครับที่เราได้นำมารายงานทั้งหมดนะครับเพื่อให้คุณผู้ชมผู้ฟังได้รับรู้รับทราบถึงความเคลื่อนไหวนี้นะครับแล้วก็พร้อมกับการที่จะลงทำเกมในทุกๆนัดแล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราและไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอของวงการฟุตบอลนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ